ก็ เราจะดำเนินการ อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ร่วมกันพิจารณาปรับแผน เตรียมความพร้อมรับมือจากจังหวัดปทุมธานีเราเนี่ย ได้เชิญทุกท่านมาร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ จังหวัดปทุมธานีพุทธศักราช 2556 รายละเอียดฝ่ายเลขาจะแจ้งให้ทราบนะครับในวาระประชุมต่อไป สำหรับ ระเบียบวาระที่2ขอเชิญฝ่ายเลขาครับ
เรื่องเกี่ยวกับ การจับกุมของตำรวจนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเรื่องของการไม่สวมหมวกนิรภัย แล้วก็
ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามมาตรการ3ม2ข1ร648 คันคดีส่วนใหญ่ก็ไม่มีใบขับขี่181 รายด้วยกัน อันนี้เป็นข้อสังเกตครับในเรื่องของป้ายแดง ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นป้ายดำเนี่ยขาวดำเนี่ยค่อนข้างที่เยอะแล้ว นะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นขับรถปิกอัพวิ่งสวนทางกลับไป ไม่สนใจเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับไปเลี้ยวทางด้านของหน้าอบจ.จะเป็นประจำทั้งรถปิกอัพรถเก๋งรถจักรยานยนต์กี่ครั้ง ผู้ได้รับบาดเจ็บมี5ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับรวม4วันเนี่ย11ถึง16จริงๆตรงนี้น่าจะผิดนะ รวมไม่ใช่รวม4วัน3แนบ3นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ ทีนี้ระเบียบวาระที่4ก็ต่อไปเลยเรื่องเพื่อพิจารณาเนี่ยนะครับ ข้อที่1เนี่ยการปรับแผนรับเตรียมความพร้อมซึ่งก็มีเรื่องสำคัญจริงๆแล้วนะครับก็อยากจะ ให้ทุกคนเนี่ยได้เสนอความเห็นกัน แล้วตรุษจีนช่วงก่อนสงกรานต์ เราจะเห็นได้ว่า ถนนที่มาจาก ทางด้านบางคูวัดเนี่ย นะครับตั้งแต่แยกบางคูวัดเลย ที่จะมุ่งหน้าไปทางปากเกร็ดไปทางรังสิตเนี่ยมันไม่ค่อยสัมพันธ์กัน นะครับท่านจะสังเกตให้ดีผมผ่านจากบางคูวัดเข้ามาปทุมเนี่ย จะสังเกตบ่อยเลยว่าแยกตรงวัดไฟฟ้าเนี่ยสัญญาณไฟจราจรก่อสร้างเนี่ย เลนซ้าย จะมีรถปิกอัพรถเก๋งอะไรมาจอดเป็นประจำ แล้วก็จะทำให้รถเนี่ยเบียด
ก็อยากกลับบ้าน